สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP GOLD นะครับรายการเพื่ออัปเดตข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนทองคำ คุณจะไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน และเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับในช่วงท้ายรายการเราพูดคุยกัน ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายสิ้นปีนะครับราคาทองคำเนี่ยอาจจะขยับไม่มากนะครับโดยที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับที่ 1,790 ถึงประมาณ 1,800 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Market Update นะครับล่าสุดนะครับอย่างที่บอกนะครับราคาทองคำนะครับเมื่อวันศุกร์ถึงวันนี้นะครับวิ่งอยู่ในราคาต่ำสุดอยู่ที่ 1,791 ดอลลาร์ทรอยออนซ์ไปจนถึง 1,802 ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะครับค่าเงินบาทบ้านเรานะครับวิ่งอยู่ในกรอบ 34.68 นะครับจนไปจนถึง 34.77 ดอลลาร์เด็กนะครับก็คงตัวอยู่ที่ 104.32 จุดนะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ย ปิดบวกเล็กน้อยครับที่ 176.44 จุด ยืนอยู่ที่ 33,200 กับอีก 3 จุดนะครับราคาน้ำมันนะครับมีปรับตัวขึ้นมานะครับจาก 77.9 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 80.2 เลยทีเดียว พันธบัตรสหรัฐนะครับปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 3.69% เป็นถึงไปจนถึง 3.75% นะครับ SPDR เนี่ยมีขายทองคำนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่ 0.87 ตันนะครับตอนนี้ SPDR ถือทองคำทั้งสิ้น 913.01 ตันนะครับผมถือเป็น net sell ใน เดือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 4.92 ตัน ก็ SPDR ก็มีขายมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เมื่อดูข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐเนี่ยมีการออกมาบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากคาดการณ์เนี่ยคาดการณ์เพิ่มขึ้นที่ 0.1 นะครับออกมาจริงเพิ่มที่ 0.2% ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับส่วนบุคคลเนี่ยหรือตัว pce เนี่ยออกมาก็ตามคาดนะครับที่ 0.2% นะครับผม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ของสหรัฐ ของรัฐมิชิแกนนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 59.1 จุดเนี่ยเป็น 59.7 จุดนะครับผม ยอดขายบ้านใหม่นะครับกลับคาดว่าเพิ่มขึ้นนะครับจาก ที่คาดการณ์ที่ 600,000 หลังนะครับกลายเป็น 640,000 หลังนะครับผมก็ถือว่าตัวเลขก็ออกมาเพิ่มขึ้นนะครับก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างกดดันทองเล็กน้อยนะครับ มาในข่าวคืนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับก็วันนี้ตลาดสหรัฐก็อาจจะหยุดนะครับตัวเลขอาจจะไม่วิ่งไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับราคาทองคำนะครับวิ่งในกรอบแคบๆนะครับที่ 1,790 ถึงประมาณ 1,800 นะครับ ก็ถูกกดดันนะครับหลังจากที่ตัวเลข pce นะครับออกมาตามคาดการณ์นะครับโดยที่ต้องบอกว่า ตลาดก็คงเชื่อมั่นนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยก็คงไม่มีเซอร์ไพรส์มากนะครับในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามปกตินะครับผม ก็ส่งผลให้นะครับดอลลาร์ index นะครับมีการแข็งค่าลงมานะครับก็กดดันให้ราคา แข็งค่าขึ้นทำให้กดดันให้ราคาทองคำแล้วก็โดนกดดันลงมานะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่มีข่าวคราวอะไรมากนะครับว่า อาจจะ ต้องดูปัจจัยอื่นๆแทนนะครับผม แล้วต้องบอกช่วงนี้นะครับทางสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนวิกฤตพอสมควรนะครับก็หลังจากที่มีพายุนะครับผมกระหน่ำนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึงประมาณกว่า20รายเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกว่าความโหดร้ายของสภาพอากาศอย่างนี้ครับมันสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของวิกฤตพลังงานนะครับต้องบอกว่าเมื่ออากาศเย็นนะครับหมายความว่าความต้องการในการใช้พลังงานเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามนะครับโดยเฉพาะเนี่ยในเขตเท็กซัสนะครับที่ต้องมีการขอลองให้มีการก่อโรงงานเนี่ยผลิตพลังงานเพิ่มนะครับแล้วก็เพิ่มเพดานการเกิดมลพิษนะครับผมหลังต้องบอกว่าพลังงานทางเลือกอย่างพวก กังหันลมนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับได้รับผลกระทบจากพายุนะครับผมทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเนี่ยสวนทางกับการผลิตได้ ก็ทุกอย่างก็ต้องแลกกันมานะครับถึงจะบอกว่าเราต้องอนุรักษ์พลังงานนะครับแต่ถึงเวลาวิกฤตจริงๆเนี่ยมันก็ต้องแลกกันนะครับเพื่อที่ให้คนเนี่ยอยู่รอดได้ แล้วก็ต้องสิ่งที่ตามมานะครับก็จะเห็นผลเสียอย่างได้เห็นยังเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เรากลัวๆกันนะเรื่อง climate change เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงกันพอสมควร กลับมาทางด้านปัจจัยสงครามนะครับต้องตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับนายวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ออกมาแถลง การนะครับว่าพร้อมนะครับที่จะเจรจากับทางยูเครนนะครับเพื่อยุติสงครามนะครับแล้วก็แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ตกลงกันได้นะครับแล้วก็ต้องมีการออกมาพูดนะครับว่าผู้ที่ปฏิเสธการเจรจาเนี่ยก็ไม่ใช่ทางรัสเซียแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าเป็นทางฝั่งยูเครนเนี่ยที่ถูกสนับสนุนทางที่สนับสนุนโดยฝั่งสหรัฐนะครับที่ออกมาปฏิเสธ ก็ค่อนข้างที่จะ ดูเหมือนผู้ถูกกระทำกันนิดนึงนะครับแล้วก็ทางฝั่งยูเครนนะครับก็ยังคงต้องบอกว่าคงตอบโต้ต่อไปนะครับแล้ว คงต้องพยายามผลักดันให้ทหารรัสเซียเนี่ยออกจากในเขตยูเครนนะครับผมแต่ต้องบอกว่าในครั้งนี้นะครับเขาอาจจะลุกคืบนะครับไปจนถึง แคว้นไครเมียก็ได้ครับที่โดนรัสเซียเนี่ยผนวกมาในปี 2557 นะครับ ก็ดูจากทรงนะครับเหมือนไม่รู้ว่าปีหน้านะครับต้นปีเนี่ย เหตุสงครามเนี่ยจะมีการยืดเยื้อไปกว่านี้หรือเปล่านะครับก็คงต้องจัดปัจจัยดูปัจจัยต่อไปนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาพบกับอาจารย์ปุ้ยนะครับผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคของเรานะครับว่าอาจารย์มีเนี่ยโน้มกับราคาทองคำช่วงนี้ยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เอาไงดีครับอาจารย์สัปดาห์นี้น่าจะเงียบๆทั้งสัปดาห์ไหมครับอาจารย์เตรียมตัวไปเที่ยวกันแล้ว
ก็ ก็ดูแล้วกราฟวันนี้ไม่วิ่งเลยนะฮะวันนี้กราฟนิ่งสนิทเลยนะครับนะแต่ว่าถ้ามี
ครับผม
อาจจะมีบางโบรกเกอร์นะฮะที่ทางฝั่งเอเชียที่ยังอาจจะมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับแต่ว่า คิดว่าวันนี้ราคาทองคำไม่น่าจะ เคลื่อนไหวมากนะฮะหรืออาจจะไม่เคลื่อนไหวเลยก็ได้นะครับนะเพราะว่า
ครับผม
กราฟที่ผมใช้อยู่เนี่ย นะทางฝั่งออสเตรเลียนะครับ หยุดการเคลื่อนไหวไปแล้วนะฮะก็คือยังน่าจะหยุดทำการอยู่นะครับนะก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นจะเป็น ราคาที่ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อเช้าก็ลองกดออเดอร์ดู นะ ไม่มีการรับออเดอร์นั่นแสดงว่า ยังหยุดทำการอยู่นะครับนะทีนี้ ในฝั่งบ้านเราเนี่ยนะครับนะ ยังคงทำการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ห้างทองร้านทองนะครับ ธนาคารนะฮะก็ยังเปิดทำการอยู่ดังนั้นเนี่ย ในเมื่อธนาคารยังเปิดทำการอยู่เนี่ยนะครับค่าเงินนะฮะค่าเงินของเงินบาทเนี่ยก็ยังคาดว่าน่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะค่าเงินน่าจะมีผลต่อราคาทองคำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะฮะ
ครับผม
ขออนุญาตแชร์กราฟนิดหนึ่งนะครับ โอเค ครับอันนี้ในฝั่งของ อันนี้คือกราฟ ที่เป็นเงินบาทนะครับนะแต่เนื่องจากว่าทางโบรกเกอร์เขา ปิดทำการไปนะครับเขาหยุดทำการไปนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ ค่าเงินบาท กราฟอาจจะยังไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับนะ เราอาจจะต้องไปดูในเว็บอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Trading View นะฮะหรือ ทางตลาดหุ้นบ้านเราอะนะฮะที่มีค่าเงินบาทนะครับ นะก็ คงจะต้องไปดูกันในช่วงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะ ถ้าดูจาก เงินบาทที่ เป็น Trading View เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 34.7 กว่าๆเมื่อเช้านะครับปัจจุบันเหลืออยู่ที่ 34.6 .69 .68 ประมาณนี้นะครับก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆเนี่ยดังนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ ที่จะมีผลต่อราคาทองคำแท่งมากที่สุดก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทนั่นเองนะครับนะ ภาพกราฟเนี่ยยังค้างอยู่ที่ 34.7 นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้อยู่ที่ 34.69 นะครับก็คือต่างกันเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าภาพกราฟไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้ เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับนะการเคลื่อนไหวของกราฟเงินบาทเนี่ยก็ยัง อยู่ภายใต้ของเส้น downtrend อยู่นะครับนะยังไม่มีการ breakout ขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย เงินบาทน่าจะยัง แข็งค่าอยู่นะครับก็คือยังอยู่ในโซนที่34ปลายๆถึง34กลางๆนะฮะก็คือ 34.6 จนถึง 34.8 ประมาณนี้นะฮะ 34.8 ประมาณนี้นะครับนะก็น่าจะเคลื่อนไหวประมาณสัก10ตังค์20ตังค์ประมาณนี้นะฮะดังนั้นเนี่ย หากเราเทียบกับ ราคาทองคำแท่งในบ้านเรานะฮะก็น่าจะขยับตัวได้ไม่มากนะฮะ ไม่น่าจะเกิน30บาทหรือ40บาทนะฮะอยู่ในกรอบนี้นะฮะดังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับนะ ใครลดสถานะลดพอร์ตการลงทุนไปแล้วก็โอเคก็ อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับสำหรับ ท่านที่ยังถือสถานะรออยู่เนี่ยก็ ไปหาจังหวะนะครับถ้ามีจังหวะ ดีตัวขึ้นไปแล้วปิดทำอะไรได้ก็ปิดไปก่อนนะครับนะส่วนถ้าจะ ติดตัวลงมาแนวรับนะฮะสมมติว่า หักช่วงบ่ายนะฮะสมมตินะฮะหากว่าช่วงบ่ายนั้นราคามันมีการขยับตัวขึ้นมานะหรือเขาอาจจะมีการเปิดทำการ ครึ่งวันบ่ายเนี่ยนะฮะเราก็ไปรอดูในช่วงบ่ายกันอีกทีนึงนะครับนะ แต่เท่าที่ดูนะครับนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็คือปิดแท่งรายวันนะฮะเรามาดูกราฟรายวันนะครับ ปิดแท่งเนี่ยนะฮะยัง ดีตัวขึ้นได้ไหมมันมี rebound เหมือนกันนะแต่ว่ามัน rebound หรือดีตัวขึ้นได้ไม่มากนั่นเองนะครับ นะและ ราย week นะครับดูราย week นะฮะราย week มีการทิ้งไส้ด้วยนะครับนะไส้ยาวๆอยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ ยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังนั้นเนี่ย บริเวณ 1,770 เหรียญเป็นแนวรับที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับยังไม่น่าจะหลุดได้ง่ายๆนะครับและ ถ้าจะ ลงมาที่แนวดังกล่าวน่าเข้าซื้อมากกว่านะครับนะคิดว่ายังไม่น่าจะหลุดได้ง่ายนะ แม้ว่าจะทิ้งไส้ก็ตามนะครับแต่ว่ายังอยู่ เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะดังนั้นการเคลื่อนไหวของเขา นะครับนะในสัปดาห์นี้นะฮะนะในสัปดาห์นี้ในกรอบเนี้ย 1,770 ไปจนถึง 1,820 ประมาณนี้ยังไม่น่าจะเกินนี้นะฮะก็คือพูดง่ายว่าเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนั่นเองนะครับอยู่ในกรอบแคบๆอยู่ในกรอบที่แกว่งตัวในกรอบแคบๆไปนะฮะดังนั้น การลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะชะลอไปก่อนดีกว่านะฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นะและ ที่สำคัญนะครับ ให้กราฟมีการเคลื่อนไหวก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา จับจุด จับต้นชนปลายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเราดูในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะอาจจะมีการเปิดตลาด นะครับนะอันนี้ผม คาดเดาด้วยความเข้าใจของผมเองนะเผื่อว่าจะมีการเปิดตลาดสำหรับบางโบรกเกอร์นะครับนะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนั้นมีการขยับตัว บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่น่าจะขยับตัวเยอะนะครับคือพูดง่ายว่า volume ในตลาดในช่วงนี้จะน้อยมากนะครับเพราะว่า ห้างร้านนะครับห้างร้านเนี่ยนะฮะ โอเคแม้ว่ามันจะเป็นวันหยุดคริสต์มาสอาจจะไม่กี่วันก็ตามนะฮะก็คือเขาจะเฉลิมฉลองกันไม่กี่วันแต่ นะฮะแต่ห้างร้านหรือ พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มลา นะเริ่มใช้วันลาพักร้อนพักหยุดกัน ในช่วงนั้นแล้วล่ะนะครับก็อาจจะทำให้ วอลลุ่มในตลาดเนี่ยมันเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองเขานะฮะดังนั้นวอลลุ่มในตลาดเนี่ยนะมันจะเริ่มน้อยลงนะฮะการเคลื่อนไหวราคาทองคำก็จะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กรอบทองคำในวันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นะ อันนี้เป็น น้ำมันดิบนะครับนะ ทองคำนะครับ Gold Spot นะครับแนวต้านอยู่ 1,807 เหรียญถึง 1,816 เหรียญนะครับและก็แนวรับ Gold Spot นะครับอยู่ที่ 1,783 เหรียญถึง 1,774 เหรียญ ค่ามาที่ 96.5 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 29,650 ถึง 29,800 บาทนะครับและ แนวรับ 96.5 นั้นอยู่ที่ 29,300 บาทไปถึง 29,150 บาทนะครับนะก็คงจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้นะครับ นะยังไม่น่าจะ ไปไหนได้ไกลนะฮะยัง วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ มาพูดคุยกับนักลงทุนทางบ้านนะครับสำหรับนักลงทุนทางบ้านนะฮะท่านใดที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้าไปได้ทางรายการเลยนะครับ
ครับผม ก็ก่อนที่จะไปพบกับการตอบคำถามนะครับ ก็อยากนะครับผม เพื่อไม่ให้ ทุกคุณนะทุกท่านนะครับพลาดข่าวสารด้านการลงทุนทองคำนะครับกับ GCAP Gold ก็สำหรับช่องทาง Facebook นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดติดตามคลิกเปลี่ยนจากเริ่มต้นเป็นรายการโปรดนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารก่อนใคร เพื่อให้คุณได้รับข่าวสารก่อนใครสำหรับช่องทาง YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อช่วยให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ ได้รับข่าวสารล่าสุดอยู่เสมอนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มช่วงตอบคำถามแล้วกันนะครับอาจารย์ครับ ก็ คำถามแรกนะครับคุณวโรจน์นะครับรอซื้อทองแท่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ดีครับอาจารย์ครับผม
วันนี้นะฮะวันนี้ต้อง ให้ จับตาดูในเรื่องของค่าเงินบาทดีกว่านะครับนะว่า
ครับ
เงินบาทนั้นจะแข็งค่าขึ้นมากไหม นะฮะถ้าเขาแข็งค่าขึ้นมากเนี่ยนะฮะก็ จะน่าจะกดดันต่อราคาทองคำแท่งได้อยู่นะครับ ทีนี้ เงินบาทนะตอนนี้นะครับนะ อยากให้นักลงทุนเนี่ยลองไปเปิดที่ดูที่ TradingView ก็ได้นะครับนะ TradingView ก็จะมีเงินบาทที่ เคลื่อนไหวอยู่นะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่ 34.7 นะครับ 34.7 กับ 34.69 เนี่ยจะขยับอยู่ประมาณสัก ไม่กี่ตังค์เนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมคาดว่าวันนี้ ราคาทองคำแท่งเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้น้อยมากๆนะครับนะ ยังไม่น่าจะ คือเอาง่ายๆเนาะ ไม่น่าลงทุนเลยแหละนะครับคือ ถึงเข้าไปเนี่ยก็ออกลำบากนะครับ
ครับผม
นะเพราะว่าการแกว่งตัวเขาเนี่ยมันไม่พอที่จะให้เราทำกำไร นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็จะเสียเวลา ไปวันหรือ2วันนะฮะกว่าที่ตลาดเขาจะมีการเปิดทำการหรือทำให้ราคานั้นเคลื่อนไหวเนี่ย นะเราจะเสียเวลา นะครับในวันนี้นะฮะถ้าเป็นไม่ได้ชะลอก่อนดีกว่านะครับ นะ
ครับผม
รอซื้อที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ให้กราฟขยับก่อนนะให้กราฟขยับก่อนแล้ว เราไปรอตั้งรับ1783นะครับนะที่เป็นแนวรับนะฮะ1783ถ้าคำนวณเนี่ย เงินถ้าเป็นจำนวนที่เป็นเงินบาทเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,300 บาทนะครับแต่คิดว่า ราคาไม่น่ายังไม่น่าจะไปถึง ถ้าเราจะ เข้าซื้อนะฮะเดี๋ยวผมขอดูราคาเปิด นี้ก่อน เนาะ <coughs> สองถึง
ราคาเปิดวันนี้ครับอาจารย์
29,600 เนี่ย นะ เอางี้นะ ครับก็ ถือว่า ยังเป็นราคาที่ผมในความรู้สึกผมเนี่ยยังค่อนข้างจะสูงนะ ถ้าอยาก ควรต่ำกว่า400หรือ400ต้นๆดีกว่านะครับนะดังนั้นเดี๋ยวให้หลุดต่ำกว่า 29,500 เดี๋ยวค่อยพิจารณากันก็ได้นะครับ นะ
ครับผม ก็ช่วงพักได้ก็พักนะครับแล้วก็
ถ้าเป็นไปได้นะครับนะช่วงนี้ นิ่งๆก่อนก็ได้
ครับผม
<laughs> ครับ นิ่งๆก่อนก็ได้ครับช่วงนี้
ครับผมต่อไปนะครับ คุณกมลพันธ์นะครับอาจารย์สวัสดีค่ะซื้อไว้ที่29720จะได้โอกาสขายพอมีกำไรไหมคะ 29720ครับอาจารย์พอออกหลุดดอยไหมครับ
297 ซื้อไว้ 29720 จะได้มีโอกาสขาย พอมีกำไรไหมคะ ต้อง
ครับผม
คงจะต้องรอตลาดเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปนะครับก็เปิดทำการนะครับวอลุ่มมันน่าจะเริ่ม มาได้บ้างนะครับ นะแต่ว่า คงจะ ยังไม่น่าจะไปถึงนะครับนะ แล้วก็ดูการปิดตลาดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ1รายวีคมีการทิ้งไส้2รายวันเป็นแท่งแดงยาว นะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ rebound หรือขยับตัวขึ้นไปในช่วงนี้นะครับ จะค่อนข้างยากหน่อยนะครับคือพูดง่ายว่าสัปดาห์นี้ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือพูดง่ายว่า หลังจากที่เขาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะ สมมุติว่าถ้ากราฟวันนี้เคลื่อนไหวจริงๆนะเขาจะเลือกลงมากกว่า นะครับดังนั้น rebound ในรอบนี้ ก็คงจะไปไม่ถึง 29,720 นะครับนะ ก็ ถือรอไว้ก่อนก็ได้ถือรอไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าเราก็ยังมองว่า ถึงแม้ว่าเขาจะย่อลงหรือปรับตัวลงแต่ก็ยังไม่น่าจะหลุด 1,770 เหรียญซึ่งตำแหน่งตรงนั้นมีเส้นค่าเฉลี่ยนะครับนะและเป็น time frame ที่ time frame ใหญ่ด้วยนะครับดังนั้นเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ยังน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับโดยเฉพาะ 1,770 เหรียญเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ยังไม่น่าจะหลุดดังนั้น จึงไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับถือรอก่อนนะครับเพราะว่ามีจังหวะ rebound นะครับหลังจากที่เขา เปิดตลาดนะฮะหลังจากที่กราฟมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับเดี๋ยวรอก่อนก็ได้นะครับท่านี้
ครับผมอาจจะต้องถือรอนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อให้ราคาปรับตัวขึ้นนะครับ
ครับ
ต่อไปนะคุณป้าป้าทรีนะครับสวัสดีครับซื้อไว้ที่29550ถือรอต่อได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับถือรอได้ครับถือรอได้นะครับและก็วันนี้ นะก็เกือบจะ เสมอตัวแล้วนะครับเปิดตลาดมาก็เกือบเสมอตัวแล้วนะครับถือรอนิดนึงก่อนก็ได้นะครับเผื่อว่ามีจังหวะช่วงที่เขาสวิงตัวให้เราทำกำไรได้นะครับ กำไรเล็กๆน้อยๆจะเอาก่อนก็ได้นะครับจะตัดรอบไปก่อนก็ได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวรอยอดต่ำๆเดี๋ยวเราเข้าซื้อกันใหม่นะครับ
ครับผม แล้วก็คุณต่อไปนะครับคุณปราณีนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ปีหน้าบาทมีโอกาสแตะ38ไหมคะ38ครับอาจารย์เงินบาท
เงินบาทจะแตะ 38ไหมนะครับ
ครับผม
ดูเงินบาทนิดนึง
ไฮเดิมไหมครับ
เงินบาทจะแตะ38ไหม <laughs> นะครับ ลำดับแรกก่อนเลยเนาะ นี่ จะต้องผ่านจุดนี้ไปก่อน นะครับ จะต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะ ก็คือตำแหน่งที่เขาวิ่งตัดกันนะครับนะถ้าตรงนี้ราคาเงินบาทอยู่ที่36นะ ตรงเนี้ยตำแหน่งตรงเนี้ยแข็งแรงอยู่นะครับยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายนะฮะ และ38จะไปถึงไหมปีหน้านะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง รอลุ้น36เนี่ยจะพอได้นะครับพอได้นะครับแต่38เนี่ยจะดูริบหรี่หน่อยแล้วกันนะครับนะ เอา36ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปแก้ไขนะครับนะใครติดตรงนั้นใครจะ ไป คือผมไม่แน่ใจว่าท่านนี้ติดฝั่งซื้อหรือฝั่งขายนะครับนะ แต่ถ้า ลุ้นให้ เงินบาทไป38เนี่ยแสดงว่า รอให้ราคาทองคำนั้นดีดตัวขึ้นแน่นอนดังนั้น38บาทเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงนะครับอาจจะยังไปไม่ถึงแต่ เราลุ้นที่36ได้นะครับ ถ้าราคาไปแต่36บาทเนี่ยนะครับ และทองคำ ขยับตัวขึ้นนะสมมุติว่าทองคำขยับตัวขึ้นมาที่ 1,800 ละกันนะครับสมมุติ 1,800 ถ้วนนะครับและเงินบาทอยู่ที่36นะครับ เราจะได้เห็นราคา 30,000 บาท นะครับ 30,000 บาท 500นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะดังนั้นคาดว่าท่านนี้น่าจะ ลุ้น ให้ทองคำ เข้าใกล้ระดับ ใกล้ๆ 30,000 บาทหรือ 29,800 900 ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ท่านนี้อาจจะอยู่แถวๆติดอยู่แถวๆ 29,800 กว่าๆจนถึง 29,900 กว่าๆนะครับ เอาใจช่วยครับรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อยู่นะฮะแม้ว่าจะไปไม่ถึง38บาท นะ แค่36บาทนี่ราคาทองคำก็น่าจะแตะ 30,000 บาทได้นะครับนะเมื่อ Gold Spot แตะที่ระดับ 1,800 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิดเรื่องปัจจัยพื้นฐานนะครับก็คงอาจจะต้องดูนะครับว่าทางสหรัฐเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดไหนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเงินบาทเนี่ยอ่อนค่านะครับผมแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยกรอบการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับตัวเงินบาทอาจจะได้เต็มที่ก็อย่างที่อาจารย์ว่า36ก็น่าจะพีคแล้วครับอาจารย์
ครับ
คาดว่านะครับ
ครับใช่ครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวต่อท่านถัดไปนะครับอาจารย์ครับ คุณชัชชานะครับวันนี้มีโอกาสลงไหมคะ
อยู่ที่ค่าเงินบาทนะครับนะถ้าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยทองคำแท่งก็น่าจะมีการย่อลงได้บ้าง นะฮะดังนั้น ในเมื่อตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่นิ่งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ตลาดบ้านเรายังเปิดทำการอยู่ก็คือค่าเงินบาทเนี่ยยังสวิงขึ้นลงได้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ราคาทองคำแท่งในวันนี้จะขึ้นอยู่กับปัจจัยของค่าเงินบาทเป็นหลักนะครับดังนั้นติดตามค่าเงินบาทแล้วกันนะครับน่าจะขยับตัวอยู่มาสัก10ตังค์20ตังค์น่าจะอยู่ประมาณนี้นะไม่น่าจะเกินนี้ นะครับ
ครับผม
มีโอกาสย่อลงไหมนะ เงินบาทเนี่ยวันนี้ถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ยนะครับก็ มีโอกาสที่จะย่อลงเหมือนกันนะครับนะ ก็คือแข็งค่านั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ย ทองคำแท่งก็น่าจะมีการย่อลงได้บ้างนะครับแต่ยังไม่น่าจะเยอะนะครับ
ครับผม ได้ครับอาจารย์ ก็ สำหรับวันนี้คำถามก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์ครับยังไงก็อยากจะขอรบกวนอาจารย์ปุ้ยนะครับสรุปแนวรับแนวต้านให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาอีกทีได้ไหมครับ
ครับ ครับได้เดี๋ยวเราไปสรุปกรอบแนวรับแนวต้านกันนะครับ แนวรับแนวต้านนะครับนะฮะ Gold Spot นะครับ 1,807 เหรียญถึง 1,000 นะครับ และแนวรับ Gold Spot 1,783 ถึง 1,774 อันนี้ก็เป็นแนวรับของ Gold Spot นะฮะแล้วก็ข้ามมาที่ 96.5 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 29,650 บาทไปจนถึง 29,800 บาทนะครับและ แนวรับ 96.5 นั้นอยู่ที่ 29,300 บาทไปจนถึง 29,150 บาทนะครับ อันนี้คือ กรอบการเล่นในวันนี้นะครับนะ ก็ ฝากนักลงทุนนะครับนะมันก็ ใกล้ เข้า เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ นะก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับคือ เนื่องจากทาง บ้านเราเนี่ยนะอาจจะเป็นโบรกเกอร์หรืออาจจะเป็นร้านทองเนี่ยนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็อาจจะหยุดทำการนะแต่ Gold Spot นะครับนะ Gold Spot เนี่ยมันอาจจะมีการ วิ่ง นะ คืออาจจะเปิดตลาดก่อนเราก็ได้เนี่ยถ้าเป็นไม่ได้เราปัดไปก่อนก็ได้นะครับนะเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับในช่วงที่ทางฝั่ง นะครับ หยุดทำนะฮะจะลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับนะ ก็ฝากให้นักลงทุนลองไปพิจารณาดูนะครับนะวันนี้ก็คงจะให้มุมมองเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะวันนี้
ครับผม ครับผม
หรือสัปดาห์นี้นะครับเป็น สัปดาห์ที่เราจะต้อง เตรียมพร้อมนะครับพูดง่ายๆว่าเตรียมพร้อมที่จะ รองรับหยุดวันหยุดทำการเนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งพยายามลดพอร์ตนะครับพยายามเคลียร์สถานะเพื่อให้ ถือออเดอร์ได้น้อยที่สุดนะครับเพื่อเราจะได้ลดความเสี่ยงลงไปนั่นเองนะครับ นะแล้วกันเดี๋ยวคงจะต้องมาพูดคุยกันใหม่นะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็คงจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผมก็ช่วงวันหยุดนิดนึงนะครับสำหรับการหยุดยาวนะครับการเปิด position ไว้ก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับก็ถ้าเกิดใคร มีประสบการณ์นะจำกันได้นะครับหลังวันหยุดนี้ลงกันเป็นร้อยเหรียญก็มีขึ้นเป็นร้อยเหรียญก็มีนะครับก็สำหรับใครว่างๆก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับว่าเคยเจออะไรกันมาบ้างนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่มีคำถามนะครับแล้วเราตอบให้ไม่ทันในไลฟ์เนี่ย ก็สามารถทิ้งคำถามได้นะครับจะมีทาง marketing ดูแลย้อนหลังให้แล้วก็ใครที่สนใจเปิดพอร์ตกับทางเรานะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเราได้นะครับในเพจ Facebook นะครับ GCAP GOLD หรือกด Subscribe ช่อง YouTube GCAP GOLD เช่นเดียวกันคุณจะไม่พลาดโอกาสทองในการลงทุนนะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการทันเรื่องทองทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ